อิสลามคืออะไรกันแน่ เป็นคำถามที่ดี เป็นการยอมจำนนทั้งหมด ยอมจำนนต่อพระเจ้าองค์เดียวที่แท้จริงต่ออัลลอฮ์ อิสลามเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ บ่อยครั้งที่อิสลามถูกนำเสนอเป็นศาสนาที่เรียบง่าย ตามคำนิยามอิสลามหมายถึงการยอมจำนนหรือยอมต่ออัลลอฮ์ ชาวมุสลิมจะอ้างว่าเราจะจำนนต่ออัลลอฮ์สำเร็จด้วยเสาหลักทั้ง5ของอิสลาม รวมถึงการอ่านชะฮาดะห์ การละหมาดวันละ5เวลา การช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้ การทำฮัจญ์ และการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน แค่5สิ่งนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเป็นมุสลิม หรือยังไม่พอ ซูเราะห์อันนิสาอายะที่ 65 มิใช่เช่นนั้นดอก ข้าขอสาบานด้วยพระเจ้าของเจ้าว่า เขาเหล่านั้นจะยังไม่ศรัทธาจนกว่าพวกเขาจะให้เจ้าตัดสินในสิ่งที่ขัดแย้งกันระหว่างพวกเขา แล้วพวกเขาไม่พบความคับใจใดๆในจิตใจของพวกเขา จากสิ่งที่เจ้าได้ตัดสินใจและพวกเขายอมจำนนด้วยดี ตามอัลกุรอานมุสลิมไม่ใช่มุสลิมที่แท้จริงจนกว่าพวกเขาจะยอมจำนนต่อทุกกฤษฎีกาและข้อเรียกร้องของท่านศาสดามูฮัมหมัด สะดวกดีนะครับ อันที่จริงมีเรื่องราวเกี่ยวกับมูฮัมหมัดหลายร้อยเรื่อง หรืออาจนับเป็นพันก็ได้ ที่บันทึกไว้ทั้งในอัลกุรอานและหะดีษซึ่งเป็นแนวทางการใช้ชีวิตมุสลิม แล้วเราจะนำโองการนับไม่ถ้วนเหล่านี้มารวมเป็นคำจำกัดความเดียวของอิสลามได้อย่างไร คิดว่าผมคิดได้แล้ว ถ้าเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าอิสลามคืออะไร หนึ่งในคำตอบแรกที่จะเห็นคือ ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาเอกเทวนิยม และศาสนาอับราฮัมบัญญัติไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานคัมภีร์ศักดิ์ของอิสลาม ซึ่งถือว่าเป็นพระวจนะคำต่อคำของพระเป็นเจ้า อัลเลาะห์ ให้กับมุฮัมมัดซึ่งเป็นศาสดา นบี องค์สุดท้ายของพระเป็นเจ้า มาวิเคราะห์ความหมายของอิสลามกันเถอะ คำอธิบายแรก อิสลามคือศาสนาอับราฮัม คำว่าศาสนาอับราฮัมใช้เพื่ออธิบายถึงศรัทธาที่มาจากปรมาจารย์และศาสดาอับราฮัม นี่คือเหตุผลที่อิสลามถูกจัดให้อยู่กลุ่มเดียวกับศาสนาคริสต์และศาสนายูดาห์ ถ้าถือว่าเป็นศาสนาตามอับราฮัม อับราฮัมเองมีบุตรชายสองคนอิสมาเอลและอิสอัค ชาวยิวซึ่งส่วนหนึ่งมาเป็นคริสเตียน เป็นลูกหลานของอิสอัคลูกชายคนที่สองของอับราฮัม ชาวมุสลิมเป็นลูกหลานของอิสมาเอลลูกชายคนแรกของอับราฮัม ซึ่งเขาเป็นบรรพบุรุษของชนเผ่าอาหรับทางตอนเหนือหลายเผ่า และในบรรดาเผ่าเหล่านั้นมีชายคนหนึ่งชื่ออัดนาน เขาเป็นบรรพบุรุษของมูฮัมหมัด อย่างไรก็ตาม นี่เป็นการพรรณนาแบบผิวเผินถึงความหมายของคำว่าศาสนาอับราฮัม ในปฐมกาลบทที่ 22 พระเจ้าทรงทำสัญญากับอับราฮัมตรัสว่า ประชาชาติทั้งหมดในโลกจะได้พรเพราะเชื้อสายของเจ้าเพราะว่าเจ้าเชื่อฟังเรา พระเจ้าทรงให้คำสัญญานี้ทันทีหลังจากความเชื่อของอับราฮัมถูกทดสอบ ตอนที่พระเจ้าสั่งให้อับราฮัมถวายบุตรคนเดียว เรื่องราวทั้งหมดในปฐมกาลบทที่ 22 เป็นภาพเงาเบื้องหน้าหรือเรื่องคู่ขนานเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า พระคริสต์ถูกถวายบนไม้กางเขน เพื่อว่าโดยทางพระองค์ชนชาติทั้งหลายในโลกนี้ จะได้รับพระพรยิ่งใหญ่ที่สุดจากพระเจ้า เป็นของขวัญแห่งความรอดรับฟรีๆ และนี่คือสิ่งที่พระธรรมกาลาธียืนยัน บรรดาพระสัญญาที่ได้ประทานไว้แก่อับราฮัม และพงศ์พันธุ์ของท่านนั้น ไม่ได้ตรัสว่าและแก่พงศ์พันธุ์ทั้งหลาย เหมือนอย่างกับประทานแก่คนหลายคน แต่เหมือนกับประทานแก่คนผู้เดียวคือ แก่พงศ์พันธุ์ของท่านนั่นคือพระคริสต์ แล้วอิสลามอยู่ตรงไหนในเรื่องทั้งหมดนี้ คำตอบนั้นง่าย ไม่มี อันนิสาอายะที่ 157 กล่าวว่า การตรึงพระเยซูบนไม้กางเขนไม่เคยเกิดขึ้น แท้จริงพวกเราได้ฆ่าอัลมาซีฮะอีซาบุตรของมารยัมรอซูลของอัลลอฮ์ และพวกเขาหาได้ฆ่าอีซา และหาได้ตรึงเขาบนไม้กางเขนไม่ แต่ทว่าเขาถูกให้เหมือนแก่พวกเขา และแท้จริงบรรดาผู้ที่ขัดแย้งในตัวเขานั้น แน่นอนย่อมอยู่ในความสงสัยเกี่ยวกับเขา พวกเขาหามีความรู้ใดๆต่อเขาไม่นอกจากคล้อยตามความนึกคิดเท่านั้น และพวกเขาไม่ได้ฆ่าเขาด้วยความแน่ใจ จุดประสงค์ทั้งหมดของความเชื่ออับราฮัมคือการชี้ให้เราเห็นพระเมสสิยาที่จะสิ้นพระชนม์เป็นเครื่องบูชาเพื่อมวลมนุษยชาติ น่าเสียดายสำหรับศาสนาอิสลามที่ปฏิเสธความจริงนี้โดยสิ้นเชิง ซึ่งเป็นศิลามุมเอกและแก่นแท้ของความเชื่ออับราฮัม คำอธิบายที่สองสำหรับอิสลามนั้นคือ เป็นศาสนาเอกเทวนิยม ไม่นานมานี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำฮัจญ์หรือการแสวงบุญที่มักกะ ที่พี่น้องมุสลิมต้องทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต ในบทเรียนนั้น เราได้พูดถึงการบูชารูปเคารพ ที่พี่น้องมุสลิมมีส่วนปฏิบัติในพิธีฮัจญ์ การปฏิบัติเหล่านี้รวมถึงการวนรอบกะบะ7 รอบ ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่คนต่างศาสนาที่นับถือพระเจ้าหลายองค์เคยปฏิบัติกันอยู่ ซึ่งพวกเขายึดครองมักกะก่อนที่มูฮัมหมัดพิชิตเมืองนั้น ผู้ที่นับถือพระเจ้าหลายองค์เหล่านี้เดินวนรอบกะบะ7 รอบ เพราะพวกเขานับถือวัตถุจักรวาลทั้ง7บนท้องฟ้า ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์ทั้ง5 เป็นเทพเจ้าที่เขาเดินรอบกะบะ7 ครั้งเป็นวิธีของพวกเขาในการเคารพและบูชาเทพเจ้าทั้ง7นี้ นักแปลอัลกุรอานที่มีชื่อเสียงอับดุลลอฮ์ยูซุฟอาลีเขียนว่า จะสังเกตเห็นว่าดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์และดาวเคราะห์ทั้ง5ดวง แต่ละดวงมีเทพหรือเทพธิดาที่มีชีวิตอยู่ด้วย ซึ่งแต่ละองค์มีลักษณะและคุณสมบัติของมันเอง มูฮัมหมัดปฏิบัติตามธรรมเนียมของผู้ที่นับถือพระเจ้าหลายองค์และเลียนแบบนำมาใช้ ในระหว่างพิธีฮัจญ์ชาวมุสลิมจะพยายามทุกวิถีทางที่จะจูบหินดำให้ได้ ตามที่รู้กัน นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผู้นับถือพระเจ้าหลายองค์ในอาระเบียโบราณมักปฏิบัติ ซอฮีอันบุคอรี 4376 เราเคยบูชาหินและเมื่อเราพบหินที่ดีกว่าก้อนแรก เราจะทิ้งก้อนแรกและเอาก้อนต่อไป คนต่างศาสนาเหล่านี้จะหมั่นมองหาหินที่ดีกว่าเก่าเพื่อบูชา ในที่สุด พวกเขาก็พบสิ่งที่ตอนนี้เรียกกันว่าหินดำ และนั่นคือหินที่พวกเขาตัดสินใจเก็บไว้ในกระบะ นบีมุฮัมมัดยอมรับพิธีกรรมของผู้นับถือพระเจ้าหลายองค์นี้อย่างมีความสุข อุมันเข้ามาใกล้หินดำ และจูบมันและพูดว่าไม่ต้องสงสัยเลย ฉันรู้ว่าเจ้าเป็นหินและไม่สามารถให้ประโยชน์แก่ใคร หรือทำอันตรายแก่ใครได้ หากฉันไม่เห็นรอซูลอัลลอฮ์จูบเจ้า ฉันก็คงไม่จูบ และ 1,000 ปีต่อมาก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก อิสลามซ่อนตัวเองใต้ชื่อเอกเทวนิยม แต่ความจริงแล้วการปฏิบัติอันศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่เป็นเพียงการลอกเลียน จากพวกนอกรีตที่นับถือพระเจ้าหลายองค์ในสมัยโบราณ ซึ่งมูฮัมหมัดตัดสินใจที่จะเลียนแบบพวกเขา บัญญัติไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน แน่นอนพี่น้องมุสลิมเชื่อว่าอัลกุรอานเป็นพระวจนะของพระเจ้า แต่ที่น่าขันคือพระคัมภีร์ต่างหากที่จะตัดสินความถูกต้องของอัลกุรอานในที่สุด ลองดูสิ และบรรดาผู้ที่ได้รับอันอินยีนก็จงตัดสินด้วยสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานลงมาในนั้น และผู้ใดที่มิได้ตัดสินด้วยสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานลงมาแล้วชนเหล่านี้คือผู้ที่ละเมิด ตามอัลกุรอานนั่นเอง พระคริสตธรรมคัมภีร์จะยืนหยัดในการพิพากษาอัลกุรอาน และสำหรับบรรดามุสลิมที่กล่าวว่าพระคัมภีร์ถูกบิดเบือนนั้น ผมแค่อยากจะเตือนคุณ พระองค์ได้ทรงประทานคัมภีร์นั้นลงมาแก่เจ้าเป็นครั้งคราว พร้อมด้วยความจริง เพื่อยืนยันคัมภีร์ที่อยู่เบื้องหน้าคัมภีร์นั้น และได้ทรงประทานอัตเตารอดและอันอินยีน และจงอ่านสิ่งที่ถูกวาฮีแก่เจ้าจากคัมภีร์ของพระผู้เป็นเจ้าของเจ้า ไม่มีผู้ใดเปลี่ยนแปลงคำกล่าวของพระองค์ และเจ้าจะไม่พบที่พึ่งใดๆเลยนอกจากพระองค์ ตามที่อัลกุรอานกล่าวอัลเลาะห์ได้ประทานพระคัมภีร์ลงมา และไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงคำตรัสของพระองค์ได้ ดังนั้นพระคัมภีร์จึงถูกบิดเบือนไม่ได้ และถ้าเป็นเช่นนั้น อิสลามมีบัญญัติอยู่ที่หนังสือที่ถูกประณามโดยพระวจนะที่แท้จริงของพระเจ้า ตอนนี้เราจะร่วมสนุกกับการเขียนนิยามของอิสลามกันใหม่ อิสลามไม่ใช่ศาสนาอับราฮัม เป็นศาสนาที่นับถือพระเจ้าหลายองค์ ข้อความทางศาสนาที่บัญญัติไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน ทั้งหมดถูกประณามโดยพระวจนะของพระเจ้า ดังที่ถูกประทานลงมาแก่มุฮัมมัดศาสดานอกรีตและจอมปลอม
Mwah.
อ่านอย่างนี้จะถูกกว่า เจอกันครั้งต่อไป
Salam.